มื้อนี้ก็จะมาแนะนำครับ วิธีการวัดคาปาซิเตอร์ ด้วยมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อก หรือว่าเราที่รู้จักกันดี ว่ามิเตอร์เข็มนั่นล่ะครับ จะมาวัดคาปา คาปาเป็นไอ้คาปาซิเตอร์ แบบอิเล็กโทรไลต์ครับ หรือว่าซีกระป๋องที่เราเรียกกันนะครับผม ในการวัดซีกระป๋อง ด้วยมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะ เราก็จะมาวัดดูครับ เลย ก็อันดับแรกนะ เราจะมาตั้งย่านครับ ตั้งย่าน R คูณหนึ่ง แล้วก็ zero โอห์มก่อนครับ zero โอห์ม ปุ๊บ เพื่อความแม่นยำในการวัดค่า ปุ๊บ แล้วก็มาหมุน volume ให้ตัวนี้ให้มัน ให้มันอยู่ในเลขศูนย์ ให้มันตรงเลขศูนย์แบบนี้ครับ นี่ละ แล้วก็มาดูคาปาซิเตอร์ ที่เราจะวัดนะครับ ว่าค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้สามสิบสาม ไมโครฟารัด สามสิบสามไมโครฟารัด เราก็จะมาตั้งย่าน ถ้า เราก็จะมาปรับเราก็จะมาตั้ง R คูณ หนึ่ง เค ครับ แล้วก็ทำการ zero โอห์ม ปรับ zero โอห์มก่อน ค่าเป็นศูนย์แบบนี้ครับ แล้วก็วัดตามขั้วเลยครับ วัดตามขั้วเลย ก็ขีดตัวนี้จะเป็นค่า ขั้วลบ นี่ก็จะเป็นขั้วบวก สังเกตที่เข็มมิเตอร์ดูดีครับ อืม นี่ถ้าเข็มมิเตอร์ขึ้น ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้คือคาปาซิเตอร์ดีใช้งานได้ครับ ตัวนี้ตัว อีกตัว หนึ่งร้อย ไมโครครับ หนึ่งร้อย ไมโคร ดูที่เข็มดีๆครับ ดูที่เข็มดีๆ ปึ๊บ สังเกตที่เข็มมันก็จะ ค่อยๆลง นี่คือคาปาซิเตอร์ดีครับ เราก็มาสังเกตง่ายๆว่า ถ้าค่าไมโคร น้อยเราก็ตั้งย่านที่ สูง ถ้าค่าไมโคร เยอะ เราก็มาตั้งย่านที่ ต่ำ คูณ หนึ่ง เค เงี้ยครับ